หลายๆคนถามว่าข้าวโอ๊ตหุงผสมกับข้าวอื่นได้ไหมนะ วันนี้จะทำให้ดูกันคำตอบคือได้แหละ ที่บ้านนิชา ถ้าหุงผสมนะ จะหุงกับข้าวขาวค่ะ อัตราส่วนข้าวขาว 1 ถ้วยนะจ๊ะ ใส่เข้าไป และแน่นอนข้าวโอ๊ตแบบผงของ Verre9 1 ถ้วยมันจะเหลือถึงถ้วยไหมวะ ดู เอ็นดู ไม่กล้าตุนไว้ที่บ้านไงกลัวของไม่พอขาย นี่ข้าวโอ๊ต1ถ้วยใส่เข้าไป หุงรวมกันได้เลย เพราะว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยไม่ต้องแช่น้ำไว้ก่อนข้ามคืนนะจ๊ะ เสร็จแล้วอย่างนี้เนี่ยผสมกันเลยนะ แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำเข้าไปใส่สัก2ถ้วยครึ่งแล้วกัน เพราะว่าที่บ้านชอบกินข้าวเป็นเม็ดเม็ดหนึ่งสองถ้าใครชอบกินข้าวนิ่มๆนุ่มๆใส่3ถ้วยไปเลยก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบนะอ่ะเสร็จแล้วไปหุงถามว่าหุงนะคะ ใช้โหมดข้าวขาวได้เลยนะ แล้วก็นี่มันจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ ก็คือผสมกันได้เลย ทั้งคู่ไม่ต้องแช่ข้ามคืนก่อนนะคะหม้ออะไรก็หุงได้นะคะ ก็คือเป็นหม้อที่แบบไม่ต้องมีโหมดพิเศษอะไรเลย ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันใช้โหมดข้าวขาวได้เลย แค่นี้รอค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วของอร่อยด้วย มีประโยชน์ด้วยนะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม